โอ้ย คนงาม คนงามของพ่อไก่ เฮ็ดหยังน้อ กราบสบายดีและสวัสดีนะครับเด้อ ท่านผู้ชมทุกคน หาเด็กๆ มาเบิ่งเด็กๆ ส่อนลูกฮวกกับบ่าวแม็กพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เก็บ เก็บ โอ้ ลูกฮวก
ฮวกน้อย
ปูของโปรดแม่
นั่งลง นี่ เออ ขอแคปหน้าจอนะ เก็บได้ไหม เก็บเป็นอยู่นะ บ่ ลูกฮวกนี่ บ่เอาบ่ล่ะ
ปลา
มันน้อย
นี่นะ ผู้นี้นี่
ชุบนี้เอาอยู่
บ่
นี่นะ
หัวกบ ปลา แล้วหัวกบน้อย
นี่ ปลาบ่นะ
แล้วหัวกบยังเป็นอะไร เป็นลูกอ๊อดอยู่
อ๋อ กะปู
ระวัง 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 ระวัง
โอ้ โหใหญ่
ไผสอนนะ แม่งสอนบ่
คือใหญ่แท้
มาแล้วอัน เสียนะ สิพาเจ้ามาเมบขี้ตมเท่านี้แหละแบ่งเลย มันดำหน้านี่สิพาแบ่งมา
จับกะปูใส่ ห่วย หมอนี่ก็ย่านกะปูอีกเลย
นางเอกลงมายังเนาะ
ย่าน สบายดีพี่น้อง
จะลงมายัง
คือได้หลายแท้ อ๋อ ใส่ มาใส่
โอ้ย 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 ยังเอวย่านเลยเว้ย
เพราะว่าตัวนั้นมันคือกลางไงแท้
หลายมันเนาะปลาทูนะ
โอ้ เซ่
มันเหม็นน่ะ
ลืมมาถ่ายคลิป
เอ้ย พี่ว่า เอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ ขอโทษท่านผู้ชมแม่
ลืม ลืม เด้อท่านผู้ชม เฮ้ย ไปแล้ว
เจ้าเคยกินอยู่ไหมนี่
เฮ้ย
ลูกฮวกนี่เฮ้ย
เคยอยู่
เมื่อกี้ข่อยเห็นอีหยังมาไต่
แล้วฮวกยังนี่ ฮวกกบบ่
ฮวกกบ
กะปูน้อย มันสิเป็นปลาเลยเนาะ มันสิเป็นปลาเลย
เป็นกบ
สบายดีพี่น้อง มันสิเป็นปลา
เห็นกะปูน้อยตัวนี้อีก
ปลากล้ามใหญ่ตัวนี้ไอ้แบงค์
คือตัวน้อยใช่ปะ
เห็ดเบิ้งแรง
แม่ไอ้ตัวเขาบอกแม่แบงค์เมื่อกี้เห็น
หม่งจ่อยลงเก่าวะ โอ้ จ่อยลงวะ น้ำหนักไป
ลงโลนึง
เท่าไดตอนนี้น้ำหนักอะ
49
เพิ่นอยากเทียบใส่เพิ่นได้เนาะ เพิ่นซ้ำกันบ่จักกับเจ้า
ว่าข่อย 52
เจ้าก็เริ่มอ้วนเลยเด้
แม่จะเบิ่งกะปูน้อย
เอ้ย
แม่นบ่
กระปูน้อยบ่
เอาเจ้าเก็บแล้วบ่เอาเจ้าเก็บไปใส่หยังแล้วพุ่นกันนะ
ตัก
อ้าว
บวกกัน
มันบ่แม่น
ถือไปยังก่อน
เอาไปเก็บใส่กันแล้วกับปูก็
กระปูน้อยเฮ้ย
เอาเก็บให้พี่มึงออกได้
ปล่อยมันลงบ่
เออเอาแม่
ปล่อยนี้ปล่อยนี้
อ๋อ
มันง่ายเลย
นายพรานไปใช้นอนนายพรานนะ
วน
ฮะ มันน่าใช่
หัวนะ
อืม
ปล่อยมันลงเลย
เกิดว่า
ปล่อยมันลงอย่าง เดี๋ยวกระปูหน่อยมันน่ะแบบ
อ้ามีแต่ผู้มาสอนเนาะ
ว่าหยัง น้องเต้นเลยโอ้ย
วิ่ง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 
มันบ่แม่นบ่แม่นกระปู
บ่แล้ว เกลียดมันที่ก็
เฮ้ย มันบ่ครบ มันย่านกบครบ
อ๋อโคตรไปว่ะ
ลูกค้าเลย
ด้วย คำว่าแม่ก็ คันแม่กาสิกลายเป็นปลาลูกกันครบอยู่บ่ ลูกกับแม่สอน
ฮะ
จาก
โอ้ย
ในโซเชียลเนี่ยเรียกโซเชียล
เออ มันก็บ่
อ่า
มันก็บ่มีกลาง
อ่าน
มีต้นบ่บ่รู้จักคือกันนั่นแหละ
อ่านไพ่เอาลงไพ่เอาลงกันโดยเฮ้ยโดยเฮ้ย ซื้อเสื้อผ้าบ่โดบ่เฮ้ย
มันยังขาเริ่มต้นนั่นล่ะ
ฮะ
มันหูอยู่เริ่มต้นนะ
อ่ะเดี๋ยวข่อยสิเล่าให้
รู้นั่นแหละ
เนี่ยใด
ฟัง
มันคือการยอกล่ะ
ข่อยสิเล่าเองคือเจ้าหั่นแหละเดียวกับเจ้า
เราอะ แบบไหน
แม่บ่จักก็จะ อ้าวอัน ผัวน่ะไปกินอันป่นกบอยู่ปากเซ
อืม
เอาอันกระดูกออกเนาะบัดบ่บัดอันมากินนำอัน เมียอยู่เพื่อนน่ะว่าเมียน่ะขี้คร้านบ่เอากระดูกออกป่นกบน่ะ
อืม
มันอันขี้คร้านว่านั่นนี่ว่านำเมียน้อยนะแม่นบ่ คือบ่เว้า
แม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
ว่ามันน่ะขี้คร้านว่าบ่เอาอันกระดูกกบออกว่ะ
อืม
หรือว่าเมียน้อยเพิ่นเอากระดูกออกบ่ คือสิแม่นไปจักเนาะ
บ่ล่ะเล่านะมึงนะมึงหูข้อมูลจริงนะ
อ่า
ไป
เอ้าข้อยเห็นเขาเจ้าเอาลงเด้อยู่กลุ่มแม่ลูกอ่อนน่ะเด้
อีได้ต่อล่ะ
จักแล้วเราก็บ่ได้อ่านเบิดเนาะ
อันเว้าหยังก็โดยเฮ้ยแล้วก็โอนเงินมาให้ก็โดยเฮ้ยขอบใจเด้อเฮ้ยแบบเฮ้ยถึงเห็นว่าข้อยส่งให้เจ้าว่าสิมาแล้วบ่เฮ้ยข้อยก็คิดนำอีได้แหละ
บ่
เห็นว่าเจ้าว่าฮู้ขี้กูนี่ ข้อยเบิ่งอันนี้เลยแล้วข้อยเลยเฮ็ดนำเขา แล้วหัวเด้ ป้าความเพิ่นเว้าหวานน่ะจักสิว่าจนน้ำตาสิย้อยพู้นแหละ
นี่แหละแบ่งไงเดี๋ยวอันกะยาวสิพามาเมีบแถวนี้แหละ
เหี่ยวอย่างนี้จากมา
มีได้ดำนาเป็นโย ฮะ สิซ้อนเด้อ ให้ ฮู้ความลำบาก
โอ้ย
ให้ฮู้เลยความลำบากมันลำบากขนาดไหน
นี่เอาปากกันที่มา ก็แบ่งเนี่ยปวดขึ้นด้วย
แบ่งบ่ยากดอกแบ่งนะ
แม่มันเขียด
ห่างกายมันบ่อำนวยมันบ่ยากเนาะ
อันนี้หน่อยบ่ยากเด้ออันนี้หน่อย
ปูน้อย
ได้ยังนั่น
กระปูน้อย
โอ้ยจะลงลงพูดเลยเลย
ของเจ้านี่เห็นสัตว์เลยเนาะ
เห็นสัตว์
บ่บนกับลุงฮักกันขึ้นมา
ใต้พุ่นอะไร
กล้องแม่จะได้
แล้วย่างขึ้นมาแต่ผู้
ฮะ
มันบ่เห็นเลย
บ่เห็นบ่
แล้วย่างขึ้นมา
นี่น้องมึงละ
เบี้ย
โอ้ยกะลงนะแม่เฮ้ย
ปลา
ไปเบิ่งน้องเพิ่นไปเบิ่งหน้าเพิ่น
โอ้ย เอาสวิงมาส่งก็ได้เด้อคนเดียว
เอามาเอามาแม่
ทางหลัง
ออกกำลังกาย
ได้เขียด <laughs> ออกกำลังกาย
อีมีว่ากล้ามใหญ่นี่มันออกกำลังกายเลยกล้ามใหญ่
ให้เรื่องถือน่ะ
อ้วนไป
บ่ให้มามันถือนะ เออ มันอย่างนั้น
จึงมานบ่ มันจึงมานอัน มันจึงมานคนต่อไปอีกบ่ เอออีกแล้วถึงใจได้กันว่า
ผักกะแยงมีแล้วนะ
ถ้าหน้าผักกะแยงนะต้นใหญ่ๆนี่นะ
อย่าไปเห็นเฮียเด้อมันแลไปหมด
นี่น่ะผักกะแยงนี่
เอาเขาสอนได้กี่น้อยๆนี่
มันสอนบ่ได้ดอกโอ๊ย
มามามา
แม่จะคือบ่ใส่เกิบเจ้า
ฮะ แม่ฮักเกิบแม่บ่เห็นตายไปเลย
ยัง
เอาไปลงน้อง
แป้งลองครบมือด้วยดีกว่าด้วย
มีบ่ตัวใหญ่
แม่อย่ามันนี่นี่
เอาใส่แล้ว
มีแต่นะ
เอาไปปล่อยละ
มีแต่รัวเกะ
เออเอาไปปล่อย
ไปสอนใช้บัดนี้
สอนไปปล่อยเพื่อน สอนไปปล่อยน้องเขานะ
แบงอย่าเฮ็ด
ลาดิกรอบเอาไปบ่
น้องมันก็หนีเพิ่นน่ะ
แกไป เฮ้ย
อยู่ลุ่มก็สอนพี่น้อยบ่
แกไป
เจ้าสอน มีคนสอน
พูดอะไรคน
โอ้ยมันจะแก้บ่ได้แล้วนี่นะ
เอานี่ใส่กระวิดวิด
แล้วเขาเจ้าหว่านปุ๋ยหยังน่ะ
ฮะ
เขาจะดำหน้านะน่ะเขาจะลกกะอยู่
ปุ๋ยอันน่ะบ่ ปุ๋ยหน้าดำน่ะ
อ่ะ
เออ
น่าก็จะลกกะอยู่
หอยเอาออกได้กระดามแยงนี่
แม่ เดี๋ยวปูหน่อยนะ
ลิงกับปูวันนี้
แน่มันหนีบมือเลยยังนะ กำมือเลย
ต้มบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
เริ่มมาได้กินจ้ะ
เสียงหัวหัวจะเป็นคัก
มาเปลี่ยนมาเกิด เกิดหน้าเลยนะ38
38,000
38เบอร์38
อ๋อ
นี่เขาย่อลงน้องน่ะดื้อกระปู
เขาเหยียบอยู่
ล่างตกน้องเด้อ
ไม่หนึ่งเนาะ เมื่อนี่ขอสิจิ้มให้เจ้าคักโลด มันยังน้อยมัน
มาวันนี้มาอย่าไปใกล้น้องเดี๋ยวไล่ลงหัน
พอมันมีปลาอยู่นี่
นี่แล้วก็น้องเลิกน้ำ
เออเลิกบ่เนี่ย
เออสองต่อคนยังบ่ถึงขวบ
บ่ น้องเข้าไปบ่ได้เลิกเนาะ
โอ้ยฝนสิตกแล้ว
คนบ่ได้ฮอด2 เมตร
จักแมททำนี่นะ
น้อง8 เมตร
ป้าเนาะ สามคนสี่คน
น้อง8 เมตร
สิลงเสียก็ดีนะ
ลอยน้ำผมเป็นนินตายอยู่แล้ว พี่ที่สูคือปล่อยพี่
ปล่อยน้ำ
บ่ได้สิล่างเอา
ร่างเอา สิเอาไปกินน่ะ
เอาว่ารู้เพื่อแก้วก็เอาเฮ้ย
เออ
บ่เอาดิ
เอาไปลวกเลยมันก็แกงได้คือกัน ลวกขี้มันออก
บ่เอาก็อย่านะให้ปล่อยนะ
บ่ก็บ่
เอาไปปล่อยน้องห้าหมดแล้วไปปล่อยกัน
สิกินยังมัน
อุ้ย
เพราะผ้าเหลือม
ฝนกำลังสิตกพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องไก่บ่ได้หมดการบินไว้ทำพี่น้อง ไก่สิได้ขอจบคลิปลงเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อฟังกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง กะสบายดีอยู่ดีมีแรงสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้แบงค์ ไลฟ์คลิปให้พอหน่อยไหม
สวัสดีป่าลุงฝากกดติดตามให้เพื่อนงานก็พอไกลเด้อป่าลุงฝากไลค์ฝากแชร์ให้เพื่อนงานก็พอไกลเด้อป่าลุง สวัสดีป่าลุงบ้านตอนที่กี่เขาบอก